ซึ่งเป็นเงินมากมายกว่าวัวของเรามากมายเลย เพราะเขาทำถูกกฎหมายถูกขั้นตอน เราคิดว่าอย่างนั้นเลย เรามาทำให้ถูกกฎหมายและมันสามารถ ขับเคลื่อนไปได้ ก็ได้ชักชวน ผู้รู้ อย่างด้านซ้ายผมเนี่ย คุณอาทร วรพงษ์พัฒน์ เป็นที่ปรึกษาให้ เป็นที่ปรึกษาให้ ผมก็เริ่มมาดำเนินการเรื่องของกฎหมายในขณะนี้เราร่างกฎหมาย การแข่งขันกีฬาสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เป็นหนังสือที่อยู่ในมือผม นี่คือ ต้นร่าง ของกฎหมาย ของ สัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชน มีระบบของการเลี้ยง มีระบบของการสืบพันธุ์ มีระบบของการแข่งขัน อย่างเช่นวันนี้ ระบบของการแข่งขันต้องขึ้นอยู่กับระบบทางราชการ เมื่อกฎหมายฉบับดังกล่าวนี้ ผ่านแล้ว ระบบของการแข่งขันก็จะฟรี เพราะประเทศไทย มีระบบใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่น ร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex มีกลุ่ม มีหมู่บ้าน มีการแข่งขันกีฬาพืชสัตว์และต่างๆนะครับ ประกวดอะไรอะไรมากมาย นั่นแหละครับ สินค้าเกษตรของพี่น้องประชาชนจะแพง จะมีราคาแพง ผมเข้ามาสู่วงการวัวชนประมาณ 3 ปี ผมตั้งใจทำให้วัวแพง โดยการหาคนที่มีกำลัง และก็ซื้อนำนะครับ ซื้อนำให้วัวแพง และให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมีทางเลือกในการขาย สัตว์เลี้ยง บ้านเรากว่าจะขายวัวกันได้ตัวหนึ่งต้องอายุ 5 ปี 6 ปี คนเลี้ยงวัวเนี่ยถูกเอาเปรียบมาก ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับกฎหมายของฝรั่ง ฝรั่งขาย สินค้าทางเกษตรหรือสัตว์เลี้ยงเขาเนี่ย แค่เขาผสมแล้วติดท้อง นะครับ เขาก็ขายได้แล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าสายพันธุ์นั้น พ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร เป็นลูก เหล่ากอไหน มีราคามีค่าผสม นี่แหละคือการทำให้ สินค้าเกษตรมีราคาแพง ไม่ใช่เพราะการแข่งขันอย่างเดียว ผมมั่นใจว่าถ้ารัฐบาลผ่านกฎหมาย Entertainment Complex กฎหมายกีฬาสัตว์เลี้ยงของพวกเราก็จะผ่าน เมื่อนั้นแหละจะได้ประโยชน์ทั้งคนเลี้ยงและคนที่ชอบเรื่องของการท่องเที่ยว ผมจึงได้นำเอาต้นร่างของกฎหมายฉบับนี้มาให้นะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ แล้วก็มีมาฝากไม่กี่เล่มนะครับ ได้นำมาให้ไว้เป็นที่ระลึกว่าการบ้านที่ผมรับไปนะครับ รับไปดำเนินการในระยะเวลา 2 ปีผ่านมานั้นได้ทำให้ไว้เรียบร้อยแล้ว และได้ส่งต้นร่างของกฎหมายกีฬาวัวชน ซึ่งจะให้เป็นอำนาจของผู้บริหารวัว คือพี่น้องประชาชนหรือผู้คนทั้งหลายเนี่ยส่งไปยังกระทรวงกีฬาท่องเที่ยวและกีฬา เมื่อกฎหมายผ่านสัตว์เลี้ยงทุกประเภทก็จะใช้กฎหมายตัวแม่ตัวนี้เนี่ยในการที่เราจะไปออกกฎหมายรองเพื่อบังคับใช้งานของผมจบเป็นชิ้นที่2 ชิ้นที่ 1 ที่ผมเรียนแล้วว่าคือใบกระท่อม ในขณะนี้ผมได้ถูกปรับย้ายมาอยู่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีข้าราชการมากประมาณ 500,000 คน ข้าราชการและพนักงานลูกจ้างทั้งหลาย 500,000 คน ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์เยอะ ในส่วนของใบกระท่อม จากเดิมเนี่ยเขาให้ใส่ไมตราจีนีนได้ 1 มิลลิกรัมต่อ 1 ขวดบรรจุ ในขณะนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น 3 เพื่อให้ใบกระท่อมเนี่ยมีโอกาสเป็นภาคอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น และก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะได้ศึกษาจากประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาใส่ไมตราจีนีนในกระท่อมได้เยอะ มันจะเป็นอุตสาหกรรมเยอะ ผมไม่ได้มีธุรกิจเรื่องกระท่อมเลย แต่ผมทำเพื่อพี่น้องประชาชน เพราะว่าผมเป็นคนชนบทเหมือนกัน เป็นคนบ้านนอก อยากให้โอกาสของพี่น้องประชาชน และในวันนี้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เอกสารที่อยู่ในมือผมนี่ง่ายนิดเดียวครับ อยากให้พี่น้องได้เรียนรู้ เรื่องของการนับขาบ คนไทยต้องเสียชีวิตปีหนึ่งกับการกินนะ กินที่ไม่ถูก โรค NCD เขาเรียกว่ากินเป็นไม่โรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง คนตายปีละประมาณ 400,000 คนขึ้นไป เพราะกินไม่เป็น กินแล้วอ้วน เป็นความดัน แล้วก็เป็นหลอดเลือด เป็นมะเร็ง มีสิ่งต่างๆ เพราะกินไม่เป็น ในเอกสารฉบับนี้บอกว่ากินเป็นจะไม่ป่วย ผู้หญิงก็จะสวย เพราะผอมแล้วก็ต้องสวย ผู้ชายก็หล่อ แต่ถ้าเป็นเด็ก กินเป็นจะอายุยืนนะครับ แต่กินไม่เป็น กินข้าวเยอะไปนะครับ คือให้กินคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวแป้ง ไม่เกิน 20% ของพลังงานที่ใช้ ถ้ากินไม่เกิน ผู้หญิงก็จะสวย ผู้ชายก็จะหล่อ หุ่นร่างก็จะดี แต่ว่าถ้ากินเกิน โรคภัยไข้เจ็บนะครับ วันนี้เราเสียค่ายาถึง 52% ของงบประมาณ 30 บาทรักษาทุกที่ เพราะโรคกินไม่เป็น แต่ว่าถ้ากินเป็นแล้วอายุจะยืน วันนี้ประชาชนทั่วประเทศเขานับผักได้ถึง 14.5 ล้านคน เรามีอสม 1 ล้านคน อสม 1 คนจะต้องไปแนะนำผู้คนให้รู้ 1 ต่อ 50 สิ้นปีนี้คนจะรู้เรื่องของการกิน และจะลดการตายลดการเจ็บนะครับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ผมจะดำเนินการตรงนี้ต่อไปในเรื่องของกินเป็นไม่ป่วย สวยหล่ออายุยืนนะครับ และถ้าหากว่าวันนี้เข้าใจแล้วถ้ายังไม่ดำเนินการ ก็ผมก็คิดว่าเรื่องง่ายๆมันทำให้เป็นเรื่องยาก ผมใช้เวลาพี่น้องมากพอสมควรแล้วมารายงานแล้วก็มาบอกเรื่องของงานใหม่ วันนี้ขอให้โชคดีสำหรับนักต่อสู้ทั้งหลายนะครับ ขอให้ชนะทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ
กับทางสนามแฟนโคตาหลังจากในโคพร้อมผู้บริหารและพี่น้องมิตรรักนักกีฬาชนโคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณประธานสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยครับ
เอารองว่ากูต่อไปกูที่สองครับเอ้ยกูที่สามครับนินเฉลิมชัยเจ้าเปียกนอกฟ้าใจโกและกิตวิทย์ครับ ชนกับโนดปานเป็ดก็มาจากลูกนี้ครับค่ายอภิชัยบ้านกวนจง400,000รองครับ400,000รอง
กับเดินทางกันต่อครับ ก็ลินเฉลิมชัยจากเปียกน้องฟาดคายโกลักกี้ทวีศักดิ์ ปตาโกโนดปานเพชรคมประยักลูกนี้คุณอภิชัยปานพลจง420,000 บาทเข้าสู่สนามได้เลยครับ ที่บ้าน ก็นินเฉลิมชัยจากเปียกกับคายโกลักกี้ทวีศักดิ์ที่บ้านเยี่ยมมัวปาโกโนดปานเพชรคมประยักลูกนี้ควนจงเข้าสู่สนามเลยครับ กับเดินทางเข้ามาก่อน ก็นิ่นจะเริ่มใจจากเปียกน้องฟาดจากไทยโคลักกี้ทวีศักดิ์ครับ
ก้าวมาก่อน
น้องๆก้าวมาเดี๋ยวเจอขึ้นมั้งนะครับไม่ต้องอยู่กันมาภายในสนาม
นินจะเริ่มใจเจ้าเปียกน้องฟาดไก่โกลักกี้ดาวิซับครับ
ไม่ต้องอยู่กันมาภายในสนาม
ก้าวมาก่อนนินนะครับนินนะครับ
ก็โนดปานเป็ดคมพยักลูกนี้คุณอภิชัยบ้านควนจงติดตามมาเลยครับ ติดตามมาด้วยก็โนดปานเป็ดคมพยักลูกนี้คุณอภิชัยบ้านควนจงครับ
ตัวดำนี่ไม่นะก้าวมาลั่งครับก้าวมาลั่ง โนดปานเป็ดก้มมายักหรือว่า ไอ้ลูกมี่นะกล้องนายอภิชัยควนจงนะครับ
เอาก้าวก่อนเป็นดำเดี๋ยวนี้ที่นายลักกี้เป็นดำเลยก้าวมาทีหลังเป็นแดงเลย
ก้าวก่อนนิน เจ้าเปียกเล่นเป็นดำก้าวมาลั่งโนดเป็นแดงนะโนดเป็นแดงนะ
ทั้งน้ำสองไว้กลางสนามกับนาบ่าว ทั้งน้ำกลางสนามกับ ไฟเดี๋ยวก้าวมาก่อนนะครับ ก็นิ่นจะเริ่มใจเจ้าเปียกไก่โกลักกี้ทวีศักดิ์ที่อยู่ หน้าจันท้องกับเป็นดำก้าวมาทีหลังโนดปานเป็ดคมพยักลูกนี้บ้านกวนจงเป็นแดงกับที่อยู่หน้าลำโพงเป็นแดงครับ
นะครับ เอาเรามาเล่นตัวแดงชั้นล่างก่อนนะเราเล่นตัวแดงชั้นล่างก่อน นี่คือ แดงตัวแดงนะครับตัวแดงโนดปานเป็ดก้มมายักครับโนดปานเป็ดก้มมายัก นะครับ ตัวโนดนี่ชนะหน้าม้อมหนึ่งครั้งนะตัวโนดตัวนี้ชนะหน้าม้อมหนึ่งครั้งนะ ประเภทเดินทื่อเขากับคอต่อกลางนักครับ ส่วนตัวดำครับตัวดำปันพัฒนาเงินนินจะเริ่มใจเจ้าเปียกครับ เจ้าเปียกนี่ไม่นะครับประเภทจุนเลยเลื่อยเลี่ยมดีนะสร้อยปางทุบต่อกลางแก้งแรงนะครับตัวดำไม่ตัวแดงชนะหน้าม้อมหนึ่งครั้ง400,000น้องเงินบาทครับรอราคารอราคา
ตัวแดงที่มา
รอราคารอราคา ดำต่อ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  ดำต่อห้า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  ดำต่อห้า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  ดำต่อห้าดำต่อห้าวาบรอบนะดำใหญ่กันเข้ากันนะ ตัวดำนิ่นเจ้าเปียกนะตัวดำตัวนิ่นเจ้าเปียกนะนิ่นเจ้าเปียกนะ ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้า ดำต่อครับดำต่อดำต่อดำต่อนี่คือชนนาตัวดำตัวต่อนะตัวดำตัวต่อเป็นหัวไม้ครับตัวดำตัวต่อนี่เป็นหัวไม้ครับตัวดำตัวต่อชื่อว่านินเฉลิมชัยเจ้าเปียกเหมาฟาดไข่โกและกินวิสับครับ ดำต่อที่ดำต่อที่ วัวพร้อมวัวพร้อมวัวพร้อม ตัวดำจะปั่นคนเก้านะตัวนี้ตัวดำจะปั่นคนเก้าครับตัวโน้ตตัวแดงจะไม่ปั่นคนเก้านะ วัวพร้อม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  ดำต่อต้องเก้าดำต่อต้องเก้า ดำต่อที่ดำต่อที่นี่คือตัวแดงตัวร่องครับตัวแดงตัวร่องนู่นปานเป็ดก็มาอยากไอ้ลูกมี่นะตัวแดงอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดำต่อที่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  กรรมการตั้งปล่อยหัวนะกรรมการตั้งปล่อยหัวนะกรรมการตั้งปล่อยหัว ดำต่อที่สี่ดำต่อที่สี่ครับ ว่าเปลือครับตัวแดงว่าเปลือครับตัวแดง วัวต่อวัวเราก็ได้เสียครับวัวต่อวัวเราก็ได้เสียครับ เฮ้ยแดงว่าเปลือแดงว่าเปลือแดงว่าเปลือสามต่อสามต่อสามต่อ ตัวแดงว่า ตัวแดงตำตาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดำต่อสามดำต่อสามดำกว้ามือนะดำกว้ามือดำกว้ามือ ดำกว้ามือดำกว้ามือดำ ไอ้เจ้าเปียกนะนิ่งเจ้าเปียกนะตัวปั่นคนเก้านะมิกนะ ส่วนตัวไปปั่นคนเก้านี่ชื่อว่าโนดปานเป็ดไอ้ลูกมี่นะครับ ดำต่อสามสองอารองดำต่อสามสองอารอง ไอ้แดงว่าเปลือครับแดงว่าเปลือ
ดำต่อ3ดำต่อ3ดำต่อ3 ดำต่อรองอาครับแดงมาเบลอครับดำมาไอแดงมาเบลอครับแดงมาเบลอ แดงมาเบลอครับแดงมาเบลอ ดำต่อต้องดำต่อต้องดำต่อต้อง ปันลอยต่อปันลอยต่อแดงต้อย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  ตัวแดงมามาก็เต็มลอยนะตัวแดงมามาเต็มลอยเลยนะดำต่อมือมานะดำต่อมือมานะดำต่อมือมานะแดงต้อยยาวครับแดงต้อยยาวครับตัวแดงมามาเต็มลอยเลยครับแดงมามาเต็มลอยเลยนะ บื้อมาหน้าต่อเอาปลอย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 ชนรัวอะไรชนรัวอะไรครับชนรัวอะไรครับเอาแดงแต้ง แดงว่าเปลือครับแดงว่าเปลือ แดงต้อยนะแดงต้อยยาวๆเลยนะปลอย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 ชนรัวอะไรครับไอตัวแดงชนรัวอะไรครับ ตัวดำวะ ดำต่อปลอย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 
พันลอยครับพันลอย พันลอยครับพันลอย
ปันลอยเลยปันลอยเลยปันลอยเลย
พันลอยครับพันลอย พันลอยครับ หลังไม่เป็นรอยนะแต่
ปันลอยปันลอยปันลอย สองไม้สองไม้สองไม้
หวานเลยอย่างหวานเลย มาตรงตรงนี้ตัวเดียวผมมาหน้าดวงก็ไม่ได้ตีเป็นไปได้แล้วว่าเรื่อง ปันลอยลองเอาเพื่อนไปหน้าต่อไปลอยลอง จนตรงเลยไปไหนไปลอยเลยไปไหนไม่ได้เลยอีไปตายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้นะครับไปไหนไม่ได้แล้วน้องด้วยเราไปไหนไม่ได้แล้ว เอาหนองดวงมันเป็นหนองดวงมันเล็กตาให้หัวมาทางนี้ นะครับมันเป็น มันไม่เดินลักหน้าไปพอลุงนู้นถ้าแกเป็นแกต้องมาเดินทางนี้ เดินมาหน้าต่อไปเลยลองเอา เดินไปหน้า
เบอร์ปนาต่อไปละลองเบอร์ปนาต่อไปละลอง
นี่ใส่ตัว
ไอแดงเดิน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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปันลอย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 
ไปลอยไปลอย
ตัวดำยัง
ยังไม่ได้มาเดียวยังไม่ได้มาเดียว
เดินไม่กล้านะยังเดินไม่กล้านะ
รุ่นมาดวงรุ่นมา ดวงรุ่นมา เอา ดำก็ยาวนะครับขึ้นก่อนทุกที่
ปันลอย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 
เอาอย่างย้อยเลย
วาบเลยครับแดงวาบเลย ทิมมา ตัวแดงมาไม่สู้เลยครับตัวแดงมาไม่สู้เลยครับ
ไม่โตเลย
เบอร์มานาต่อเบอร์มานาต่อเบอร์มานาต่อ
มันเลยแกถือมันติดรัว
ปันลอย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 
แต่ได้พอลุงนู้นก็ไปยืนรักอยู่แล้วแกไม่มากแกว่ายุ่งเป็นตรงนั้นแหละ ปันลอยดำต่อ
ดำต่อไปลอยดำต่อไปลอย5 นาทีบ้างครับ5 นาทีบ้าง
ปันลอยดำต่อ ปันลอยแล้วดำต่อปันลอย ดำต่อปันลอย ไม่อยากตามเลยไม่อยากตามอ่ะ ไม่อยากตามว่าบ้านดูแต่ไรก่อนมึงเคยไอ้โต๊ะก่อนนะ ปันลอยมีร่องปันลอยมีร่อง
ปันลอยล่องลาวปันลอยล่องลาวปันลอยล่องลาว
ลอยร่องแล้วต้องการลุงล่างลาไหม
วาบเลยครับ
ตัวแดงก็ตั้งใจตะกี้ไหนเลยก็ตั้งร่องเลยมันไม่ตั้งใจแต่ไรที่ เดินไปหน้าต่อเดินไปหน้า นี่มันไม่ตั้งใจไหนไม่ตั้ง ก็อย่าลงกันลงกันนั่นแต่ไหนเล็กไม่ตั้งที่ มันไม่ตั้งใจ ปันลอยร่องปันลอยร่อง เดินมาต่อไปเลยลอง เอาเวียงไม่เวียง ไอ้ว่าสาลูกกูไหม
จองไหนจ้าลูกกูไม่เห็นใจคนโตเลย กูนี่ไม่ได้ใจคนโตกูนี่ไม่ใจคนโต มันเป็นนะ มันจองกันจ้าลูกกูอย่างเดียว ไม่เห็นใจคนโตเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำไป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 ดำ ไปลอยลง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 ไอ้ดำมาเปลือแล้ว
ต่อ
ดำต่อร่องดำต่อร่อง ดำต่อเพื่อปนาครับ ตัวแดงมาไม่ดูเลยนะ6 นาทีบ้านครับ6 นาทีบ้าน เอาแดงมาเปลือแล้ว
ต่อไปพวกไหนบอลก็ไม่ได้เชื่อ มันแต่งก้าวไอ้คุย มัน เบิ้ลมาหน้าครับเบิ้ลมาหน้าดำต่อเบิ้ลมาหน้า เบิ้ลมาหน้าเบิ้ลมาหน้า ดำต่อ เอา
ดำติมดำติมดำติม
ไม่ตั้งใจโจนาลงตั้ง
ตัวแดงไม่มาไม่จนเลยงานไม่ตั้งใจสู้เลยนะ
ไม่ตั้งน้ำไม่จน
เอาวาบเลยครับวาบเลย
ตั้งน้ำไม่คิดนาลง
ตัวแดงก็ว่าหน้าม้อมนะครับตัวดำเป็นหัวไม้นะ ตอนนี้7 นาทีผ่านแล้วครับ7 นาทีผ่านแล้วครับ
ราคาแพงๆ
เฮ้ยดำไม่ดำไม่ดำไม่ดำเอาลาวเอาลาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยายเมื่อกูเหล็กเดียวนะ อะไรมันอยู่เลยลูกเออ
ลาหน้าเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วดูสมาชิกกันมั้ง สมาชิกติดต่อสมาชิกลงไม่ต้องดูได้แล้วไอ้คุณรู้แล้ว
อย่าเบื่อไม้กันแล้วนี่
มา
เอาดำแตงดำแตง เบิ้ลมานาต่อเบิ้ลมานาต่อ สารรูมาให้กูนี่ดำได้จะมัวไม้กับสวัสดีครับ ดำต่อปะรอยดำต่อปะรอยดำแตงดำแตงแดงมาเลยไปแล้ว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  ปะลอยปะลอยเมื่ออร่อยต่อ เอาแดงอีเดินแดงเดินไอ้ดำดักกุกเอาไปดำแตง กลางรั่ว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 แดงมาเปลือครับแดงมาเปลือ
แป้งดำต่อแป้ง
เบอร์นาร่อยต่อเบอร์นาร่อยต่อ ตัวดำมันตายกองนะครับนินจะลืมใจเจ้าเปียกนะ9 นาทีบ้าน9 นาทีบ้าน9 นาทีบ้าน
เบอร์นาลอยเบอร์นาลอยดำต่อเบอร์นาลอยดำต่อเบอร์นาลอย เบอร์นาลอยเบอร์นาลอย
เอาแดงเดินแดงเดินดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียว
เกียร์ไฟแดง
นินจะเริ่มใจนะครับ เกียร์กล้วยแดงนะเกียร์กล้วยแดง ดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียว10 นาทีครับ10 นาทีพอดีทำอีก ดำรอยจูมือดำรอยจูมือดำรอยจูมือดำจะนะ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 10 นาทีครับ10 นาที นินจะเริ่มใจเจ้าเปียกน้องฟ้าไก่โก้ลักกี้ดาวิดับเป็นกว้าจะนะ10 นาทีครับ10 นาที รองว่า10 นาทีพอดีเลย
10 นาทีนะครับ
นินจะเริ่มใจเจ้าเปียกเป็นกว้าจะนะ10 นาทีครับ10 นาที กูต่อไป620,000ครับ นูดลายประธานทุทุนครับจึงกับก้าวเป็ดลุงเรื่องครับ620,000ครับ620,000
ครับจับเลยครับ ก็อย่าลาวันนี้จะเริ่มใจจะเปียกกับน้องฟาดกายโกลักกี้ทวีศักดิ์เป็นฝ่ายชนะครับขอบคุณเจ้าของวัว